สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาปลูกบอนสีหงส์สุวรรณนะคะ อันนี้เป็นต้นลูกค่ะ ได้จากการผ่าหัวนะคะ อันนี้มีหนึ่งใบ หนึ่งใบกับหนึ่งหลอดนะคะ ทุกคนเราจะมาปลูกเขาใส่กระถางนี้เลยนี่ค่ะ กระถางสิบนิ้วนะคะ เราไม่มีไซส์เล็กกว่านี้แล้วนะคะ เราจะปลูกใส่กระถางสิบนิ้วเลย เราจะได้ไม่ต้องย้ายบ่อย เนี่ยค่ะ วัสดุนะคะ รองก้นกระถางป๊อปจะใช้เป็นกิ่งไม้นะคะ ผุแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหม ผุแบบนี้เลยใช้แทนกาบมะพร้าวนะคะ ถ้าใครมีกาบมะพร้าวก็ใช้กาบมะพร้าวได้นะคะ ทุกคน อันนี้ป๊อปใช้กิ่งไม้ แล้วก็ดิน ดินปลูกก็จะเป็นดินใบมะขามนะคะ ผุหมักใบมะขามผุไว้นี่ ปนเลยค่ะ ถ้าใครมีดินถุงก็ใช้ดินถุงได้นะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ต้องเป็นดินหมักใบมะขามกับใบก้ามปูนะคะ เราก็จะใส่ดินลงไปนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะขอแกะออกก่อนนะ พอดีว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เอาดินออกไป ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะวางต้นบอนสีนะคะ ไว้กึ่งกลางกระถางค่ะ พอเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะรดน้ำด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาใส่ลงไป แล้วก็รดลงไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็วางเขาพักไว้ในร่มก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีถาดเนี่ย ก็หาถาดมารองก้นกระถางนะคะ เพื่อที่จะได้ ทำให้บอนสีนะคะ ถอดยอดใหม่ออกมาเร็วๆนะคะ ทุกคนก็คือเป็นการปลูกแบบ รองน้ำไว้ที่ถาดนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะพาไปดูต้นที่ป๊อปรองน้ำไว้นะคะ อันนี้ก็คือจะรองน้ำไว้นี่ค่ะ มีถาดรองน้ำไว้ ปลูกบอนสีหน้าหนาวนะคะ ทุกคนจะต้องมีถาดรองน้ำไว้ให้เขาด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ ไม่ยุบง่ายนะคะ แล้วก็ งามสวยตลอดนะคะ นี่ก็คือถอดยอดใหม่เรื่อยๆเลย เนี่ยค่ะ เนาะ อันนี้เป็น นางเสือดาวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะ กดติดตามนะคะทุกคน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ